ค่ะกราบสวัสดีท่าน FC ท่านลูกค้าใจดีค่ะสำหรับ EP 71-67 ในวันนี้นะคะ มาดูกันเลยค่ะ ว่าวันนี้บนโต๊ะมีอะไรที่จะนำเสนอบ้างนะคะ โอ้โห อุ่นหนาฝาคั่งเลย
หนาฝาคั่งเลยครับ แต่ไม่มีของขายครับ
มาค่ะช่างรันน้องหลิวคะวันนี้ทำไมยุ่งจังน้องหลิวหัวยุ่งหัวนี่เลยเพิ่งตื่นนอนเหรอคะวันอาทิตย์นะคะ ตื่นสายนะคะ หรือว่าไปโซนมาเรียบร้อยคะ ไปโซนเรียบร้อยแล้วค่ะ มาค่ะช่างรันคะ สวัสดีท่านลูกค้าท่าน FC ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รู้งานเริ่มรู้งานแล้วนะคะ
รู้งานรู้งาน
ค่ะ มาค่ะวันนี้
ขายอะไรอ่ะ
นำเสนอ ที่มีเจ้าของดีกว่า
วันนี้ไม่มี นำเสนอไปแล้วแต่
เดี๋ยวก่อนดิฉันพูดเอง
เอา
เล่มนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของก็ได้นำเสนอไปแล้วในราคา 1,450 บาท เป็นเหล็กแหนบ10 ล้อนะคะสองเล่มนี้นะคะทรงคล้ายกันเนี่ยนะคะ เล่มนี้ก็ 1850 เป็นเหล็กอะไรนะคะ 420 J2 ใช่ไหมคะ
ใช่
เป็นมีดเชฟมีดครัวนะคะ และสองเล่มนี้มีเจ้าของแล้วใช่ไหมคะ
มีเจ้าของแล้ว
แต่ว่าจะนำเสนอเผื่อท่านลูกค้าท่านอื่นสนใจสั่งเพิ่มได้มาค่ะ
เพิ่มได้
ค่ะ
อันนี้เป็น
เหล็ก
ตะไบ
โชว์ก่อนค่ะ
อันนี้คือเหล็กตะไบนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้
เล่มนี้ค่ะ
เล่มนี้ <laughs> เล่มนี้ตัวนี้
เล่มนี้ค่ะสรรพนามนี่ผิดตลอดเลยนะคะช่างรัน
เอานะ
ไม่ถูกอะค่ะ
อะไรต่อเดี๋ยวก่อน
ก็บรรยายไปสิคะใบยาวเท่าไหร
ใบยาวนึกอยู่่ แหม
หมุนดูด้วยโชว์ด้วยนะช่างรันไม่ค่อยโชว์สินค้าเลย
ใบยาว 6นิ้วนะครับ
ค่ะ
ใบกว้าง8หุนนะครับ8หุนหรือว่า2เซนน่าจะ2เซนพอดี8หุน ไม่ถึง
หรือขอแม่บรรทัดได้ไหมคะ
1 นิ้วมันไม่ถึง1นิ้ว
แม่บรรทัด
ไม่ถึง1นิ้ว
เดี๋ยว เล่มนี้ มีท่านลูกค้าสั่งทำนะคะ
เอาว่าเป็นมิล
ถ้า ท่านลูกค้า
ใบกว้าง20มิลอย่างนี้ดีกว่า
ท่านอื่นสนใจก็สั่งเพิ่มได้
ใบกว้าง20มิล
ค่ะ
ใบยาว 6.5 นิ้วนะครับ
20 มิลก็2 เซนนะคะ
2 เซนนะครับใช่ไง <laughs> ว่ากันไม่เหมือน <laughs> สันจะหนาอยู่5มิลนะครับ
ชอบพูดให้งง
ด้ามยาวอยู่5นิ้ว
ค่ะ มีฝักใช่ไหมคะค่ะเด็ก
พร้อมฝัก
ค่ะของฝักราคาค่ะ
นี่ครับ ฝักตรงนี้เป็นมีดพก ใส่กระเป๋านะครับ
คิดราคามิตรภาพอันนี้คิดให้ราคามิตรภาพ
อันนี้ 1,050 บาท
ค่ะ
นี่ผมคิดราคาให้มิตรภาพเลย
ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งเพิ่มยังมีอีกใช่ไหมคะตะไบ
ยังมีครับยังมีสั่งเพิ่มได้นะครับแต่ว่าอันนี้พอดีลูกค้าสั่งมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมก็ สั่งมาเล่มเดียวผมก็ทำแค่เล่มเดียว
ก็อย่างนั้นสิ
<laughs>
แล้วเดี๋ยวท่านเจ้าของนะคะเตรียมรอรับนะคะ
ลูกค้าที่สั่งไว้เตรียมรอรับได้
มาทดสอบความคมค่ะ
นะฮะ นี่ เรื่องคมนี่หายห่วงนะครับ
คือคมหายไปเลยเหรอคะ
คมหายไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่
<laughs> โอเคค่ะ
คมหายห่วง
ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ สั่งเพิ่มได้นะคะแต่เล่มนี้มีเจ้าของไปแล้วนะคะ
สั่งเพิ่มได้ครับ 1,050 บาทสั่งเพิ่มได้
ค่ะ ให้ราคาเท่ากัน
ให้ราคาเท่ากันครับ
ค่ะ
ผมรักทุกคนเพราะเท่ากัน
อ๋อ เท่ากันค่ะ อีกเล่มหนึ่งค่ะ มีเจ้าของแล้วเหมือนกัน
ไหนครับ อันนี้เหรอ
ค่ะ
อันนี้ก็มีเจ้าของแล้ว
1850ไม่ขาย
1850เอ้ย2850ไม่ขาย ไม่ใช่ 18ขาย 2550ลดให้เล่มนี้
2850ไม่ขายขาย 2,550ลดให้ โชว์เฉยๆก็พอค่ะ
มีเจ้าของแล้วรอ
เหล็กใบเลื่อยหรือเปล่าคะ
ตัวนี้เป็นใบเลื่อยเยอรมัน
เพราะดิฉันเห็นสีผิวนี่ดิฉันจำได้
ครับผมตัวนี้เป็นใบเลื่อยเยอรมัน
ค่ะ โอ้ด้ามสวยจังเลยค่ะ
นะฮะ ด้ามชิงชัน
ค่ะด้ามไม้ชิงชัน
นะครับ
โอ้ไม้ชิงชันทำไมสวยอย่างเงี้ยคะ
โอเคครับ
ค่ะ ใบยาวเท่าไหร่คะเนี่ยเล่มนี้
แล้วก็ เล่มนี้รู้สึกว่าใบยาว10 นิ้วนะครับ
10 นิ้ว ช่างอรัญ
9 นิ้ว9 นิ้วใบยาว9 นิ้ว
ใบเลื่อยวงเดือนเยอรมันพลิกอีกด้านให้ท่านลูกค้าดูสิ
ทำไม
มันเป็นสนิมง่าย นี่ค่ะ
ใช่
นี่แหละ
ต้องดูแลด้วย
แต่ความคมอ่ะ
คมทน
โคตรคม ใช่ไหมคะคมทนคมนาน
คมทนคมทนคมนาน
คมจัดนะคะ
แต่ถ้าดูแลรักษาดีสนิมจะไม่ขึ้นนะ
อันนี้เกิดจากอะไรคะเนี่ย
อันนี้ผ
ทั้งๆที่เป็นซองคาเด็ก
มละเลย
ช่างอรัญ คิดว่าไม่โดนน้ำฝน ไม่โดนละออง ไม่โดนอะไร ช่างอรัญก็เลยวางไว้
ใช่งานเยอะงานเยอะเลยไม่ได้เอาออกมาดู
จ้ะ แต่ก็ไม่มีปัญหาขัดออกได้
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวช่างอรัญสปาแป๊บเดียว
เดี๋ยวสปาใหม่ก็เหมือนเดิม
นะคะ คืออย่างนี้ค่ะที่จะโชว์อย่างนี้ค่ะ มีท่านลูกค้าที่รับไปอ่ะ จะได้ไม่ตกใจถ้าเกิดของท่านเป็นใช่ไหมคะ ก็เอากระดาษทรายขัดออก ก็เรียบร้อยละ
ขาดออกได้
ใช่ไหมคะ ไม่ต้องตกใจ
ไม่ต้องตกใจเรื่องมีดกับเหล็ก
เพราะว่าสนิมกับเหล็ก เป็นเรื่องธรรมชาติค่ะ
สนิมปกตินะครับ
โอเค เรียบร้อย
ก็อย่าลืมนะครับเล่มนี้
เล่มนี้ยังไม่มีเจ้าของ
2250ไม่ขายขายที่1850
เหล็ก
เหล็ก 420 J2 นะครับอันนี้สั
420 J2 ค่ะ มีวิดีโอเรียบร้อยละ
บกระดูก ไม่ใช่กระดูกไอ้ใหญ่ๆนะครับตัวนี้เหล็ก420นี่สับกระดูกใหญ่มากไม่ได้เป็นกระดูกไก่กระดูกปลาหัวปลาอะไรนี่ได้อยู่นะครับ
สับ กระดูกไก่ กระดูกเล็กๆกระดูกปลา ค่ะ
แต่เป็นกระดูกหมูใหญ่ๆดูกวัวดูกควายไม่ได้นะครับ
ได้ค่ะ ได้ช่างอลัน
ไม่
แต่ว่าแหว่งตัวใครตัวมัน ใช่ไหม หรือว่าใช้แรงเยอะกว่าจะฟันเสร็จก็เหมือนเราล้มต้นไม้อะ
<laughs> มัน
ความแข็งมันไม่ถึงขนาดนั้นนะคะค่ะ
แข็งเกินความแข็งมันไม่ถึงนะฮะความแข็งจะไม่ถึงถ้ากระดูกใหญ่ๆนะครับแต่เป็นกระดูกปลากระดูกไก่อะไรนี่ได้ปกติไม่แหว่งใช้ได้ปกติ
จะไม่แหว่งไม่ร้าวเลยนะคะ ค่ะ เพราะเราทำกึ่งแรกกึ่งสับนะคะตัวนี้นะคะ
ใช่ครับอันนี้เป็นกึ่งแรกกึ่งสับ
ค่ะ สนใจก็ทักมาได้เลยค่ะ
1850
ลดแล้วนะคะ
ครับผม
ค่ะ อีก2เล่มค่ะ ยังไม่มีเจ้าของค่ะ
อันนี้ก็1450นะครับ
แหนบ10 ล้อและรถพ่วงเหรอคะ
แหนบ 10ล้อ พ่วงมันหายไปผมไปเนี่ยผมไปเอาพ่วงมันมา
อ๋อที่มันหลุดนั่นเหรอคะ
<laughs>
<laughs> ที่มันหลุดอะไร
อันนี้เหลือ9นิ้ว
ค่ะ
ครับเหลือ9นิ้ว
9 นิ้วกับ10 นิ้วนะคะ
9 นิ้วแล้วก็อีกเล่มหนึ่งก็ 10 นิ้ว
10 นิ้วพร้อมซองไข่เด็กนะคะ
ครับผมพร้อมซองไข่เด็ก
ค่ะ
1450สนใจทักมาครับ
ค่ะยังไม่มีเจ้าของ
เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้นะครับผม
ค่ะ โอเค มาค่ะ
สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับเดี๋ยว
ไม่ จริงๆก็คือจะโชว์เหล็กตะไบนะคะเผื่อท่านไหนสนใจสั่งเข้ามาได้อีกทีหนึ่งนะคะ
จะห่างหาย ที่จริงก็จะโชว์เล่มนี้ ที่จริงก็จะโชว์เล่มนี้แหละ
ยังสามารถทำได้อีกหลายเล่มใช่ไหมคะ
ก็
ที่วัสดุเรามีนะคะ
ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆ
ได้เรื่อยๆโอเคค่ะ
ได้เรื่อยๆครับ
1,050 บาทนะคะ โอเคค่ะก่อนจะจากกันวันนี้ค่ะเช่นเคยค่ะ ต้องยังไงนะคะน้องหลิวคะอย่าลืมอะไรนะคะถ้าไม่อยากพลาด
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ